เอา ครูไก่มาปล่อยไว้แล้วบ่มาหาเราจักเทื่อ <laughs> กฐินสามัคคีเรายัง ตั้งมั่นเจตนาเดิมอยู่คือเก่าอยู่บ่ อืม สิบแปด สิบเก้าเด้อ อืม แม่น สิบเก้าไป ถ้าอยู่บ้านก็ได้แต่สิบเก้า ไปรับเอา เรา อืม เอาเงินบ่หลายก็ได้เป็นเจ้าภาพหลักกฐินนำเพิ่น ญ้อนเราเอาความสามัคคีมาโฮมรวมกัน ตั้ง หลักไว้หั้น แสนหนึ่งนะ แม่ออกพ่อออกเรา ผู้ใดอยากร่วมร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินก็แล้วแต่กำลัง ผู้ใดมี ทุนได้ก็ ช่วยกันไปนั่นนะ วัดป่าพุทธเจดีย์นี่ เป็นวัด สาขาที่สี่ของหนองประพงเลย หลวงปู่ศรีเป็นผู้ไปรับ เขาถวายผี ผีปราสาทให้สร้างวัด สมัยแต่กี้พระเราอยู่ป่า ก็อยู่ได้สบายแหน่เนาะ ตัวบทกฎหมายก็บ่ได้ มีอิหยังมากมาย ชาวบ้านในชุมชน ศรัทธาครูอาจารย์ นิมนต์ไปเบิ่งแล้ว เพิ่นก็รับไป <coughs> คุมื้อนี้ก็เป็นวัดถูกต้องตามตัวบทกฎหมายนั่นล่ะ ไปเห็นความ เสื่อมโทรม คำว่าเสื่อมโทรมนี่บ่แม่นว่าพระเพิ่นบ่เอาใจใส่เดะ กำลัง กำลังกายก็พอมี กำลังทรัพย์มันขาดเขิน กำลังปัญญาพอคิดอยากเฮ็ดอยากทำอยู่ดอก มันก็ถืกคำโบราณเพิ่นว่า ความคิดมีบ่แพ้ เงินสิค้าหั้นบ่มีนั่นน่ะ มันก็เลย บู๊ย ห้องน้ำโยม สมัยแต่ อาจารย์สมเฮ็ดไว้พู้น จักสิว่าจักปี ใช้บ่ได้แล้วก็มี มีใช้ได้อยู่หั้นจักห้อง ก็เลยให้เงินไปบางโครงการหนึ่งเดียวใจเป็นทานเฮาช่วงต้นพรรษานั่นล่ะ ก็ไปเฮ็ดขึ้นมาหั้นหกห้อง ก็ไม่ออกได้ใช้ ก่อนที่เข้าพรรษาก็เลยคุยกับเพิ่น เออ ถ้ามันมีพระพอจำพรรษาได้กรานกฐินก็สิชวนญาติชวนโยมมาเป็นเจ้าภาพหลักกฐินให้เด้อ เพิ่นก็ไปเอาหลานเพิ่นมาบวชใส่นำ <laughs> หลานมาบวชใส่นำ พ้อกฐินพอดี จั่งว่าเมื่อวานไปสังฆทานวัดป่าวิเวกธรรมชา ไปกราบหลวงพ่อสว่าง ก็เลยนำเรียนเพิ่นเรื่องนี้ล่ะ ขอความเมตตาหลวงพ่อไปซอยแหน่เด้อ ผมเข้าไปผู้เดียวก็ย้านกำลังมันขาดขาดเขินเขิน บ่ถึงเต็มร้อยปานใด อิหยังล่ะเพิ่นว่า <laughs> วัดพุทธเจดีย์ว่า ผมไปเห็นแล้วผมอยากเข้าไปร่วม มีส่วนร่วมในการบูรณะปฏิสังขรณ์ เพราะว่ามันเป็นวัดที่มีประวัติมีเรื่องเล่าถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระทั้งที่เพิ่นยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่หรือว่าเพิ่นละสังขารจากโลกนี้ไป มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัดป่าพุทธเจดีย์กัน เว้าเรื่องของน้ำของหยังสู่เพิ่นฟัง เดี๋ยวสิรับพิจารณาเด้อเพิ่นว่า ไปเห็นแล้วมันก็ไปเห็นคำของหลวงพ่อดำรงเพิ่นเว้า เพิ่นว่าเพิ่นเคยคุยกับหมู่คณะอยู่เพิ่นว่า สาขาหนองประโพงตั้งแต่สักในอยู่ในสิบสาขานี่ วัดใดครูบาอาจารย์เพิ่นมีกำลัง พอเขาไปเบิ่งไปแยงซอยกันอยู่ดอกเพิ่นว่า ถือว่าเป็นสาขาต้นๆที่หลวงปู่ชาเพิ่นได้เกี่ยวข้องได้ไปเบิ่งไปแยงแต่เริ่มต้นเพิ่นนะ จากหนึ่งฮอดสิบจั่งซี้นะ มีวัดใดยังขาดเขินยังบ่สมบูรณ์ สำคัญ เออ ครูบาอาจารย์มันก็มีแนวความคิดอยากบูรณะปฏิสังขรณ์วัดที่เสื่อมโทรม เป็นสาขาที่อยู่ในสิบสาขาแรกนี่นะ จังว่าใกล้สิฮอด จั่งสิโทรเรียนหลวงพ่อดำรงอีกทีหนึ่ง หาเพิ่นจั่งใดก็จั่งสิปรึกษาเพิ่นนั่นนะ มันงานใหญ่เติบเดะ งานบูรณะปฏิสังขรณ์ หาถึงมันบ่เสร็จในรุ่นเรา มันก็สิเป็นแนวทางแบบอย่าง ให้รุ่นต่อไปหรือว่าผู้เพิ่นมีกำลังมองเห็นความสำคัญ ของวัดสาขาหนองประโพง สาขาต้นๆนั่นเนาะ สาขาที่หนึ่งก็วัดอรัญญวาสี เห็นบ่หลวงพ่อดำรงเพิ่นมา บูรณะปฏิสังขรณ์ เพิ่น เพิ่นก็มาจำพรรษาอยู่ปีสองปีแม่นตั่ว เพิ่นว่าหม้องหั้นมันเป็นที่กำเนิดเกิดของเพิ่น เพิ่นก็มาเฮ็ดตอบแทนบุญคุณเพิ่นว่า สาขาที่สองก็วัดบึงเขาหลวงนะ เพิ่นก็ อยู่ได้เจริญรุ่งเรือง พระเจ้าพระสงฆ์ก็หลายรูปหลายองค์ มีชื่อมีเสียงคนเคารพกราบไหว้เป็นการเป็นงานบ่ขาดบ่เขิน สาขาที่สามนี่ บ่แม่นวัดภูดินแดงบ่ สาขาที่สาม สาขาที่สี่ก็จังหวัดพุทธเจดีย์นะ ตัวนี้คนลืม <laughs> โอ้ยผู้ใดเว้าฮอด ประจวบกับ พระเฮา อยู่หั้นก็บ่แม่นพระมีชื่อมีเสียงด้านใดด้านหนึ่งนั่นนะ ก็ถือว่า มารู้จักญาติจักโยมแหน่ก็ ถึงวาสนามันเกี่ยวข้องกัน เที่ยวมาบีบมานวดให้ หลังจากเรา ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมา <laughs> อุบัติเหตุ ก็ได้ไปเห็นความเป็นอยู่เป็นไปก็โอ้ย แต่ว่านะ เราก็มีหัวคิดในการสร้างอยู่หรอก เฮ็ดหั้นก็ว่า ผมบ่ได้จ้างค่าแรงหยังว่ามันไปได้ไวในห้องน้ำเพิ่นว่า ญาติโยมมาช่วยกัน การบ่ได้เสียค่าจ้างค่าแรงนี่มันก็บ่งบอกถึง ความสามัคคีของญาติของโยมระดับหนึ่งยังเอาแรงเอางานกันได้อยู่จั่งซี้นะ จั่งว่าสิเข้าไปช่วย แต่ว่างานนี่ก็ต้องเรียนครูอาจารย์ ผู้เพิ่นเมต มีความเมตตา ครูบาอาจารย์เราทุกรูปทุกองค์เพิ่นก็มีความเมตตาอยู่ดอก เพิ่นมีความคิดจั่งซั้น จั่งว่าปีกายเราก็เป็นเจ้าภาพไปทอดเอาจ่อๆเนาะปีกายนี่เนาะ อืม วัด โพธิธรรมอำนาจเจริญนั่นนะ นั่นก็มีความจำเป็นที่รวบรวม ทุนซื้อที่ดินเนาะ นั่นก็ได้ ก็เลยได้ร่วมกัน ปุ๊บปั๊บก็ ก็เลยเกิดความคิดขึ้น ห้วย เฮาก็พอเป็นได้อยู่ตั่ว เจ้าภาพหลักแต่ละหม้อง แต่ละหม้อง ผู้ฆราวาสญาติโยมก็ไปจองเป็นเจ้าภาพหลักก็ให้วัดละแสนคือกันล่ะเนาะ <laughs> เฮาก็ร่วมกัน ผู้นั้นหน่อยผู้นี้หน่อย ก็เลยว่าเออ เป็นหยังจัง เป็นหยังคือบ่ไปให้โลดล่ะ คันบ่งานกฐินเพิ่นก็บ่อยากซอยปานใดเด้เนาะ ฆราวาสก็ได้เนาะ ก็เลยเอากะ กฐินนี่มาแจมนำจักหน่อยไปจั่งซั้นล่ะ ถ้าแม่นวัดหลวงพ่อไพมีเงินมีทองคือเขา บ่ได้ท่างานกฐินแล้ว เอาไปให้โลด <laughs> มาเอาเด้อไปเฮ็ดหม้องหั้นหม้องนี้เด้อโลดนั่นล่ะ บ่ได้ยากนะ นี่ก็อาศัยความสามัคคีญาติโยม หลายคนก็ได้คิด เออ อยากเฮ็ด อยากกฐิน อยากเป็นเจ้าภาพ ได้ไปยกผ้ากล่าวถวายนำเพิ่นนั่นนะ แล้วเราก็ให้กับหม้องที่ขาดเขิน หม้องที่บ่พออีหลีนั่นนะ แล้วก็เป็นหม้องที่พอเบิ่ง บ่แม่นหม้องขี้ร้าย คำว่าหม้องพอเบิ่งก็ เออ เชื่อถ้อยฟังคำครูอาจารย์ เฮ็ดนำข้อวัตรปฏิบัติครูอาจารย์พอสมควรนั่นนะ อาจสิบ่ได้เต็มร้อย แต่ว่าก็ยังพยายามทำอยู่จั่งซี้นะ พิจารณาจั่งซั้น ก็เลยมีความคิดว่าอยากบูรณะปฏิสังขรณ์ซอยนะ ถ้าให้เราพอจั่งซอยผู้อื่นคือความคิดเรา มันบ่ได้ซอยไผหรอก มันบ่มีผู้พอเป็นจักเทื่อ คันแจ้งทรัพย์สินก่อนที่เข้ารับหน้าที่การงานก็มีแต่ผู้เป็น เป็นพันล้าน ร้อยล้าน หลายร้อยล้าน มันก็ยังบ่พอ มันก็ยังอยากได้อีกอยู่ คันเข้าไปอยู่หั้น สองสามปีเพิ่นว่ามีคดีความคอร์รัปชันโกงกันอีกแล้ว เงินมันจนสิเผาเจ้าของไหม้พู้นใดเนาะ ธรรมดาบ่ คือจั่งราชายาเสพติดอยู่ประเทศอันหนึ่ง เมืองนอกเห็นบ่ พาลูกพาเมียหนีไปอยู่ในถิ่นหนาว หนีคดีความไปกำลังต่อรองกันอยู่นั่น ลูกมันเป็น ลูกเราเป็นโรคแพ้ความอากาศเย็น เผาแบงก์ดอลลาร์นี่ เพื่อจะเอาความร้อนให้ลูกได้คลายความหนาวเลยนะ คิดเบิ่งติล่ะ เป็นจั่งซั้นนะ จั่งว่าวันที่ยี่สิบนี่ ก็เลยได้ถือโอกาส เฮาได้มาพ้อกัน เกือบบ่ได้ลุกขึ้นมาเว้าสู่กันฟังเด้ วันที่ยี่สิบนี่ครบรอบหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวัน ตายแล้วฟื้นของหลวงพ่อไพเด้ ตายไปก็ประมาณสัก สามสิบสี่สิบนาทีนี่ล่ะ ตายบ่เจ็บ <laughs> มันก็เลยได้ฟื้นขึ้นมา จังว่ามาคิดเห็นไปฟังเทศน์ครูบาอาจารย์อยู่ทางโคราช เพิ่นเทศน์ เพิ่นเพิ่นเว้าไทยเนาะ การปฏิบัตินี่ มันเหมือนกับชกมวยนี่แหละ เพิ่นว่า มันต้องเอาให้มันจริงๆจังๆ เพิ่นว่า เอาให้มันตายคืนไปเลย เพิ่นว่า <laughs> ตายคืน ตัวก็บ่กล้าหัวเนาะ ตัวก็คนบ่ตื่นแน่อยู่เด้ อย่างฟังทางอาสงกั้นไว้ กั้นไว้ ย่านหัวออกมานะ ต้องเอาให้มันตายคืนไปเลย เพิ่นว่า เออ ตัวก็มาตายคืนนั่นเด้อบาด ฮู้เข้าใจในอรรถในธรรมเพิ่มขึ้นอีก ความกระชับทางด้านสติปัญญา เรื่องการเจริญมรณสติ ระลึกนึกถึงความตายก็ถี่ขึ้นนะ ก็เลยว่า เออ ครบรอบพอดีหนึ่งปีวันที่ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ รวมพี่รวมน้องมากินข้าว มีหยังเอามาสู่กันกิน จังว่าทั้งลูกเต้า แม่พองพ่อใหญ่บ้านขอวาง เพิ่นก็ว่าเอาโรงทานอยู่บ่หลวงพ่อเพิ่นว่า ก็ย้านลำบาก หาฝนตกมาหม้องอยู่หม้องเซาหม้องเฮ็ดมันก็สิจื้น บ่เอาดอกเฮ็ดมาแต่บ้านพู้น อยากแจกส่ำใดก็เอามาแจกหมู่เอาว่าซั้นดอก มันสะดวกกว่าว่าซั้นดอก ห่ามื้อสิกินดีดีบัดนี้ฝนแฮ่งลงมาบักใหญ่คือเมื่อวาน นี่จะไปอยู่ไสล่ะ ก็คือวัดเพิ่นหม้องไปเมื่อวานมันก็ไคเด้ บ่ได้เหยียบขี้ดินเด้ ไปหม้องใดก็มีแต่พื้นคอนกรีตพื้นซีเมนต์เนาะ ของเรานี่ห่วย มันสิบ่ปานยำแมงซ้อน <laughs> ก็เลยเราห้ามบ่ได้เด้ ห้ามฝนบ่ให้ตกนี่ก็ห้ามบ่ได้ ห้ามแม่มารบ่ให้ออกลูกนี่ก็ห้ามบ่ได้ ห้ามพระอยากสึก ห้ามบ่ให้สึกนี่ก็ห้ามบ่ได้ สามอย่างนี่ห้ามยากตั่ว บ่มีเหตุผลมารั้งไว้เลยนะ แต่ผู้อยากสึกนี่ โอ้ย อันตราย ครูบาอาจารย์ให้เหตุผลลองห้ามเบิ่งแหน่ว่ามันสิฟังว่ามันสิเชื่อ เตะไม้เตะตอกอ้อมศาลาพู้นตั่ว มันอยากสึก แฮ่งย้านบ่ได้สึกนะ เป็นจั่งซั้น ครูไก่เพิ่นก็เอากระเป๋ามาเสนอเลยว่าคั่นนี่ ไปซื้อกระเป๋ามาแจก กระเป๋าผ้าพาย บ่ได้ใส่หนังสือทำวัตร ใส่แว่นตาเพิ่นว่า ใส่เงิน <laughs> ใส่เงินเต็มกระเป๋าหั่น โอ้ ธรรมดาเด้อ เพิ่นสิเป็นเจ้าภาพให้ ก็เลยว่าห่วย ของมันน้อยจนใจผู้สิแหว่งเด้เนี่ยว่าซั่น เฮ้ย เพิ่มอีก เห็นพอร้อยใบซะหามีผู้มาหาหลายคนก็สิทั่วถึงกัน กับเพิ่นไปสกรีนข้อความนั่นใส่นำแน่ การเจริญมรณสติระลึกนึกถึงความตาย หงายกระเป๋าวางไว้ที่โต๊ะย่างไปเห็น วันครบรอบเจริญมรณสติ เห็นห่วย การหามันลืมบ่ระลึกถึงนี่มันประมาทเลินเล่อได้คนเฮานะ จึงว่าต้องระลึกนึกถึงอยู่บ่อยๆ บ่มันเป็นบาปหรอก เป็นการให้มีสติบ่ประมาทเลินเล่อตัวของมวลหมู่นี้นะ วันที่ยี่สิบ มาโฮมมาตุ่มกันที่จัดอยู่นี่ล่ะ เพื่อมองล่ะ ถ้าฝนตกนี่ อยู่ศาลามันสิสะดวก แต่ตอนอยู่เทิงศาลานั่นนะ พระก็สะดวกอยู่ ฝนตกอยู่ศาลาใหญ่ แต่ว่าญาติโยมเวลารับอาหาร เวลาถวายจังหันนี่มันสิบุญพอสมควรนะนะ แต่มันตกตอนนั้นนะ อยู่นี่ก็คือสิไคแน่อยู่ ยืมเต็นท์ก็สิบ่ได้ยืมหลายหลังคืออยู่เทิงศาลานั่นนะ เฮาก็เจ็บๆป่วยๆ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก เจ็ด จนมาสิฮอดวันที่ยี่สิบ กันยาหกแปดนี่ ตลอดจนมาฮอดมื้อนี้บ่ทันครบปีดี บ่มีมื้อใดที่มันสิบ่เจ็บบ่ปวด บ่มีมื้อใดมันสิบ่เวทนาสิบ่เกิดขึ้นนั่นนะ หนักบ้าง เบาบ้าง หยุดบ้าง เกิดขึ้นบ้าง เอาอยู่พอปานนั้นน่ะ บางมื้อนี่สิลุกขึ้นจากเตียงนี่ แซดๆๆๆๆ โอ้โห ว่า มึงเล่นกูปานนี้ตั่วนี่วะ มาว่ะ สู้ไปวะ อืม มื้อนี้แม่ออกเฮาก็มันแดดก็เฮ็ดทำความสะอาดนั่นล่ะ ผู้เฮ็ดได้ผู้แข็งแรงก็เฮ็ดไป มันจ่อเข้าเฮ็ดเล็กเล็กมื้อน้อยแล้วจากศาลามาก็มาเฮ็ดซะก่อนจั่งเมือ เฮาเฮ็ดดีเฮ็ดความสะอาดเฮ็ดดีมันก็เกื้อหนุนส่งเสริมเฮานั่นล่ะ นำวัดนำวา เบิ่งหลวงพ่อพาเฮ็ดอยู่นี่ เฮามีเงินร่ำรวยมาแต่ไส คือได้สร้างนั่นสร้างนี่ตามกำลังของเฮาขึ้นมา เฮามีเงินร่ำรวยมาแต่ไส เฮาคือได้ไปซอยวัดนั่นวัดนี่ เอาศีลเอาธรรมเด้ล่ะ ไปซอยเพิ่น ญาติโยมผู้สิร่วมกิจกรรมร่วมการฟื้นฟูซอยนั่นซอยนี่ ก็เห็นว่าเฮาเฮ็ดจริงทำจริงนะ เขาก็มั่นใจว่าเงินที่บริจาคมาโครงการที่พาเฮ็ดนี่มันสิเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์จริง เป็นส่วนที่ทำให้เกิดผลจริง ร่วมเฮ็ดร่วมทำกับเพิ่นแล้วมันเป็นรูปธรรมมาจริง เฮาก็มีความภูมิใจ มีความสุข จิตระลึกได้ย้อนหลังก็มีความสุข มีความสบายใจจั่งซี้นะ จั่งว่า เพิ่นโทรมาว่าสิเอาเต่ามาไปปล่อย สิเลี้ยงเต่าบ่ <laughs> ยี่เต่าสิบโลเพิ่นว่า สิเลี้ยงไว้คอกบักหลอดบ่จั่งว่า <laughs> เอ้า บอกให้ฟังจั่งซั้นล่ะเด้อ เข้าใจกันเด้อ พ่อใหญ่ทั้งขวาวางก็เข้าใจกัน ถ้าสิเฮ็ดมาแจกถวายพระก็เอาส่วนถวายพระ ส่วนสิมาแจกโยมก็เอามาแจกไป เฮาเคยเฮ็ดนะ อืม พุ่นน่ะ โรงทานเฮาก็ท่ากุมภาพุ่นน่ะ หรือว่ามีวัดใดพอว่างพอไปได้ก็สิพาไปนั่นล่ะ ถ้ามันว่างใส่กันได้ ให้ทานไปเรื่อยๆเฮา นี่ล่ะ วิสัยของผู้ดำเนินแห่งการพบเส้นทางแห่งที่สุดได้ เพิ่นจึงว่าทาน ศีล ภาวนา สมาธิอิหยังมันก็เว้าไป เห็น เห็นอยู่ตัว ชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ ชาติสุดท้ายของการตรัสรู้ เพิ่นก็บำเพ็ญทานตัวพระเวสสันดร ชาติอันยิ่งใหญ่ ทานแบ่งปันให้ เฮาก็ให้ไป ทำไป ให้แล้วตนเองก็บ่เดือดร้อน ให้แล้วตนเองก็บ่ลำบาก ให้ด้วยสติปัญญา ศรัทธาก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญา ถ้าศรัทธาบ่ประกอบด้วยปัญญา มันสิส่งผลให้เฮาขัดเคืองหม่นหมองในจิตในใจนะ อ้าว เอาส่ำนี้ละ